วันนี้แม่หมอจะทำนายกับไพ่สามดาบที่ใครเห็นแล้วก็มักจะกังวลว่ามันจะมีแต่เรื่องเจ็บปวด แต่สำหรับในคลิปนี้แม่หมออยากจะถอดดาบอันนี้ทั้ง3เล่มให้กับคุณ ดาบที่มันทิ่มแทงจิตใจของคุณ ดาบที่มันเป็นเสี้ยนหนามหัวใจของคุณ คุณจะค่อยๆดึงแต่ละดาบออกไปได้อย่างไร แล้วอะไร ที่มันทิ่มแทงในหัวใจของคุณ ที่ทำให้คุณไม่สามารถหลุดออกจาก กับดัก ของหัวใจของคุณ ขอให้คลิปนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้กับผู้ที่มี จิต ที่กำลังปรารถนาที่อยากจะให้ใครสักคนมาเยียวยาเพื่อรักษาจิตใจของคุณ ขอบุญนำพาให้เจอกับคนที่เข้ามาในคลิปนี้ และหวังว่า จะสามารถที่ได้ทำให้คุณได้มองเห็นกับภาพในอนาคต ที่คุณได้ถอดหัวใจของคุณออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเทพเทวดาทั้งหลายที่คุ้มครองปกปักรักษาดวงชะตาของคุณ ขอให้แม่หมอได้ทำการเยียวยาดึงหนามในใจของคุณออกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่คุณไม่สามารถถอดออกมาได้นะคะ ตอนนี้นะคะแม่หมอก็ เปิดให้คุณเห็นแล้ว ไพ่ Temperance ไพ่ The Fool ไพ่ The Lover ในสำรับนี้ก็คือ Temperance ทูตสวรรค์กำลังมาบอกคุณว่า คุณมีพลังขับเคลื่อนทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ที่พร้อมพัฒนาเปลี่ยนแปลง คุณเป็นคนที่มีความพยายาม ทำให้มันเข้าที่เข้าทาง เพื่อหาจุดลงตัวที่สุดให้กับชีวิต หรือบางครั้งก็ทำอะไรวกไปวนมา ชอบเปลี่ยนแปลงไปทำตามอารมณ์ ทำในสิ่งต่างๆใหม่ๆ เพื่อให้เข้า กับยุคกับกระแส หรืออาจจะต้องเข้าสังคม หรือแม้กระทั่งชอบทดลองไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ค่อยๆปรับตัว ถ้าหากคุณเป็นเช่นนี้ มันจะทำให้เรื่องที่ทำหรือสิ่งที่คิดนั้น มันจะไม่จบไม่สิ้นสักที จนกลายเป็นคิดไม่ตก เกิดความลังเล รู้สึกมีความไม่แน่นอน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ มันจะทำให้คิดมากกว่าทำ และมันจะไม่เกิดความก้าวหน้าสักที ดาบเล่มที่2ที่ปักกลางอกของคุณ The Fool คุณเป็นคนมั่นใจ ไม่ชอบถูกความผูกมัด ชอบความท้าทาย มีไอเดียสร้างสรรค์ หากสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาในหัวคุณ คุณก็อยากจะทดลองทำมัน บางครั้งคุณก็กล้าเสี่ยงกล้าลอง โดยบางครั้งอาจเกิดความไม่รอบคอบ ขาดความยั้งคิด บทจะทำอะไรใครขวางก็ห้ามไม่ได้ ดาบเล่มที่3 The Lover คุณเป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์ แคร์ความรู้สึกคนอื่น จนบางครั้งลืมแคร์ความรู้สึกตัวเอง และไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ จนบางครั้งต้องแอบมาทุกข์อยู่ในใจ อึดอัดใจตัวเอง คุณเป็นคนขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร มันก็เลยทำให้หนามที่ปักอกกลางใจของคุณทั้ง3เล่มนี้ มันจึงถอดออกไม่ได้ วันนี้จะดูไพ่สรุปนะคะว่า หนามในอกนี้ เราจะถอดบทเรียนออกมาแบบนี้ได้อย่างไร ไพ่สรุปใบสุดท้าย ราชาถือดาบ คุณต้องเป็นคนที่ชัดเจน และบางครั้งต้องกล้าตัดสินใจแบบไม่ลังเล ด้วยสัญชาตญาณของคุณ ที่หัวใจของคุณมันบอกว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำ ขอให้บอกกับจิตใต้สำนึกของคุณ และความเกรงใจของคุณก็อาจนำพาซึ่งความอึดอัดใจของคุณ บางครั้งเราสามารถที่จะเลือกมีปฏิสัมพันธ์กับบางคนได้ แต่กับบางคนเราก็ต้องกล้าที่จะพูดตรงๆ กล้าที่จะปฏิเสธ มันจะทำให้คุณชัดเจนกับชีวิตมากขึ้น ขอให้การทำนายทั้งหมดนี้จะเป็นไกด์แนวทางให้คุณได้ถอดกับดาบที่มันปักกลางอกในใจของคุณ เพื่อให้คุณได้หลุดพ้น เพื่อให้คุณได้มีความสุขในแบบที่คุณอยากเป็น ขอขอบคุณในการรับฟังคลิปนี้ที่น่าจะนานหน่อยนะคะ ใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณปรารถนา จงมุ่งมั่นชัดเจน กับเหตุและผล และความจริงที่ปรากฏของคุณ ขอให้โชคดี ร่ำรวย มีความมั่นคง ทั้งจิตใจ และสภาวะของการงานและการเงินนับต่อจากนี้นะคะ